ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องป่ายสุภูสุคนจ้ามื้อนี้เฮาอยู่กันที่เอกอินเตอร์ฟาร์มคือเก่าพี่น้องจ๋าสิพามาเบิงหยังวะติมื้อนี้สิพามาเบิงควายพ่อพันธุ์งามๆในฟาร์มเอกอินเตอร์ฟาร์มจ้าแนะนำตัวนะคะเสี่ยเอก
ครับ สวัสดีครับ ผมเอกอินเตอร์ฟาร์มครับ
อยู่ไสค่ะ
อยู่บ้านขัวไม้แดงครับ
ค่ะ
ตำบลผาอินแปลงอำเภอเอราวัณจังหวัดเลยครับ
จังหวัดเลยค่ะเบอร์โทรยังค่ะ
ครับผม 0801134688 ครับ
ค่ะถ้าอยากมาเอกอินเตอร์ฟาร์มก็โทรหาเสี่ยเอกได้จ้ะมื้อนี้เฮามีควายพ่อพันธุ์งามๆที่มาให้เบิงเป็นควายของลูกคอกเนาะ
ครับผม ครับเป็นควายน้อยครับเป็นควายน้อย
จ้ะ เป็นควายน้อยลูกคอก ความงามนี่ก็คือสวย แล้วก็มีความสมบูรณ์ของร่างกายแล้วก็ได้ถ้วยมาพร้อม
ครับผมครับได้ถ้วยรางวัลมาแล้ว
จ้ะ เว้าสู่ฟังนะคะว่าได้ถ้วยมาแต่ไสแน่ค่ะ
ครับถ้วยแรกอยู่ศรีสะเกษครับผม
ค่ะ
ถ้วยที่สองอยู่ จังหวัดน่านครับ
ค่ะ
เป็นของรุ่นใดครับ
จูเนียร์ครับผมจูเนียร์ไม่เกิน140ครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ครับผม
แล้วเป็นลูกของหยังค่ะ
เป็นลูกของแก้วขวัญครับ
เป็นลูกของแก้วขวัญแก้วขวัญแม่ดาวเนี่ยค่ะ
ครับผมนะ ครับผมแก้วขวัญ
อ๋อ
ของพี่
แต่ก่อนนี่เป็นของแม่ดาวปัจจุบันนี่เป็นของไอ้
ครับ แมนครับแมน พี่แคท
พี่แคท
ครับ
ค่ะ เอาบัดนี้แม่เราเป็นของหยังค่ะมันนี่ลูกของหยัง
แม่บอกครับ
ค่ะ
แม่นี่เป็นควายเผือกที่ผมไปซื้อกับพ่อมาครับ
ค่ะ
เพิ่นก็ว่าเป็นสายเพชรอุดรเนี่ยผมก็บ่ชัดเจนครับต้น
ค่ะโอ้แต่ว่าพอแล้วนี่ชัดเจน
ครับ ของแม่เพิ่น ครับแต่ว่าพอชัดเจนครับเพราะว่าผมบีบเอง
พ่อชัดเจนค่ะ ค่ะ ตัวนี้เขาเป็นลูกควายที่เกิดมาจากคอกเขา
แมนครับ
ค่ะตัวนี้เราสิงามจังไดเนี่ยค่ะ
ต้นนี้บอกครับหน้าตาครับหน้าตาแกจะงาม
ค่ะ
ก็น่าจะค่อนข้างเจ้าเนื้อครับผมเจ้าเนื้อเจ้าหนัง
ค่ะ ค่ะ เลี้ยงง่าย
ครับเลี้ยงง่ายกินเก่งครับ
เลี้ยงง่ายกินเก่งสังเกตจากผิวนะผิวพรรณแล้วเกี้ยงเก่าแล้วก็เนื้อหนังมังสาหนา
ครับ ครับตอนนี้ได้ 16 เดือนครับ
ตอนนี้16 เดือน
ครับผมแมนครับ
เอา16 เดือนเนี่ยก็ปีเท่าใดปี4 เดือน
ปี4 เดือนครับแมนครับ
ป้าพี่น้องควายปี4 เดือน
ค่ายเขาจะดีครับตัวนี้
มาตัวใหญ่แท้ ผู้หางสวยๆเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
หางสวยก็จังหางมาเลยพี่น้อง
ถ่ายหางดี
จ้าไทยหางดีก้นสวย ผิวหนังหนาดีเนาะจ้ะเนาะ
ครับผม มีความหนา
ตัวนี้ เขาเอาไปประกวดแล้วเขาได้ถ้วยมาแล้ว
ครับผม
รู้สึกจังใดเนี่ยค่ะที่ได้รางวัลมาเนี่ย
ก็ดีใจครับในการบีบควายครับ
ค่ะ
ในการพัฒนาของเขานะครับเนาะ
ค่ะ
คือมีความภาคภูมิใจแน่จักหน่อยล่ะครับ
ค่ะ เพราะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ
ครับผมครับ
เขาเลี้ยงควายมาหลายๆเสียเขาก็อยากได้รางวัลความภาคภูมิใจของเขา
ครับ ครับ
เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
มันก็เป็นเครื่องการันตีของคุณภาพของฟาร์มพร้อม
จ้ะ
ครับผมแมนครับ
มัน แมนมันก็เป็นเครื่องการันตีของคุณภาพของฟาร์มพร้อมจ้ะอีกอย่างหนึ่งเขาก็สิพัฒนาไปได้ หลายๆเนาะ
ครับผม
จ้ะ คิดว่าควายตัวนี้สิเอาเข้าไปประกวดอีกบ่ค่ะ
ไปครับ
ค่ะแล้วก็
ก็น่าจะอยู่22 เดือนครับผมจะเข้าอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อค่ะแล้วนอกจากตัวควายเผือกที่เป็นพ่อพันธุ์แล้วเรายังมีพ่อพันธุ์ที่ ตัวใหญ่กว่านี้มีบ่ค่ะ
มีครับว่าตั้งแต่ว่าอยู่น้ำเพียลุ้นอยู่ หนองบัวลำพูครับ
อ๋อค่ะ
ครับ แกไปผสมอยู่คนครับ
ค่ะอยู่นี่เขามีควายพ่อพันธุ์ที่เปิดผสมบ่
บอครับบอครับ
ตอนนี้ยังบ่มีแต่ก่อนนี่มีบ่ค่ะ
บอมีครับ แต่ก่อนมีครับ
อ๋อเขาเปิดผสมยังไงเนี่ยค่ะแต่ก่อนเนี่ย
แต่ก่อนเนี่ยผมเปิดผสมตัวละ3,000ครับ
อ๋อตัวละ3,000
ครับ
ค่ะ
ตอนนั้นน่ะเฮ็ดท่องฝากท่องก็25,000ครับฝากท่องทำท่อง
โอ้มีเข้าโครงการพร้อม
ครับผมแมนครับ
โอ้
เป็นควายเผือก
จ้ะ
ตอนนี้บ่ได้เฮ็ดครับ
เราคิดไว้ในอนาคตนี่สิเฮ็ดต่อบ่ค่ะ
เฮ็ดครับเฮ็ดครับเพื่อเกษตรกรเฮาเนี่ยแหละครับเพื่อการพัฒนาครับผมก็สิบ่แพงหรอกครับ
ค่ะ เพื่ อพี่น้องทางใกล้ทางไกล
แมนครับผมแมน
ที่อยู่เขตละแวก จังหวัดเลย
ครับ
แล้วก็จังหวัดหนองบัวลำพู
ครับผมแมนครับ
ใกล้ๆกันเนาะ
ครับ
ก็สิมีเลยมีหนองบัวลำพูที่ใกล้ๆกันนะจ้ะ
ครับครับ
แล้วก็สิมีขอนแก่นเนี่ย
ครับ
กับบ่ไกลปานใดจ้ะกับเขตศรีบุญเรืองเขตภูเวียงภูเขียวไปพุ่นละ
ครับผม ครับ
เพื่อคนสนใจเนาะจ้ะเนาะ
ครับครับพอได้มาก็มาได้ครับพี่น้องเนาะครับ
จ้ะ จ้ะ หรือว่าถ้าผู้ใดบ่สะดวกเขามีรถไปรับไปส่งบ่ค่ะ
จะมีครับมีครับก็โทรมาคุยกันครับ
อ๋อ ค่ะ จังผลงานที่เฮ็ดที่ผสมพันธุ์ควายออกมาแล้วเนี่ยค่ะมีอยู่ไสเนี่ยค่ะพอสิเว้าสู่ฟังได้บ่
อยู่นี่ครับแถวเอราวัณครับ
อืมค่ะ
ครับก็หลายตัวอยู่ครับ
ค่ะ
แถวหน้าดวงครับ
แสดงว่าอยู่แถวนี้นี่ ต้องมาใช้บริการของเอกอินเตอร์ฟาร์ม
ครับผมก็แล้วแต่ผู้มักล่ะครับ
<laughs> คิดว่าสิหลายตัวแม่นบ่ค่ะ
ครับครับ
ผลงานที่ผ่านมานี่เป็นจังไดเนี่ยค่ะ
ก็ถือว่าดีครับถือว่าดีในค่อนข้างของการพัฒนาควายไทยล่ะครับ
อืม ค่ะ เอามื้อนี้เฮาก็ได้เบิ่งพ่อพันธุ์งามๆแล้วพ่อวัดเฮาสิไปเบิ่งทางพุ่นบ่ค่ะ ไล่ต่อกันเลยบ่ เอกอินเตอร์ฟาร์ม พื้นที่หม้องนี้ก็ประมาณ5-6ไร่เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
เพิ่นก็สิแบ่งเป็นลอกนั่นลอกนี่เป็นบางหันก็สิเป็นลอกของแม่พันธุ์
ครับ
ทางพี่ก็สิเป็นหยังค่ะ
เป็นแม่พันธุ์กันครับแต่ว่าแม่พันธุ์คนละไส้ในการ
เป็น ค่ะ
คือเป็นแม่พันธุ์เกรดพัฒนา140บวกประมาณนี้ครับ
อ๋อ แต่ทั้งคุณสิเป็นแม่พันธุ์แบบบิ๊กๆเนาะค่ะ
ครับกับกล้วยแขะครับ
อ๋อที่นี่ก็มีควายแคระติค่ะ
มีครับผม
อ๋ออยู่ใส่ค่ะ
นี่แหละครับเอ็มเอาไอ้สังมาหน่อย
อ๋อพี่น้องเพิ่งรู้ว่าอยู่เอกอินเตอร์ฟาร์มมีควายแคระพร้อม
ครับ
นำเข้ามาแต่ไสค่ะ
ก็แค่ผมแบ่งจากทนายการชาติโยหนองบัวลำพูแหละครับแบ่งมา
โอ้ค่ะ
ผมมาอยู่น้ำผมได้3 ปีบ่ครับ
ค่ะ
ของเขาก็ได้รางวัล ชนะเลิศครับอยู่พิษณุโลก
ค่ะ ค่ะ
ได้ถ้วยหนึ่งถ้วยที่สองก็อยู่หนองบัวลำพูครับ
ค่ะ
ของเจ้าสังทอง
โอ
พ่อ้พันธุ์แขกครับ
ค่ะเป็นพ่อพันธุ์ควายแคระ
ครับ
อยู่นี่มีจักตัวค่ะควายแคระ
ก็น่าจะมี3 4 5 ตัวนะครับ ประมาณนี้แหละ
อยู่ใส่ค่ะอยู่ข้างล่างพุ่นติ
ครับอยู่ข้างล่างครับเขาจะมีนอนอยู่ในน้ำ
อ๋อติ <laughs> พี่น้องอดใจรอจ้ะอดใจรอจากหน่อย
ครับ
อยู่นี่ก็สิมีควายแม่พันธุ์หลายๆตัวเนาะค่ะ
ครับผมครับ
อันนี้เฮาเอาเลี้ยงแบบใดคะเนี่ย
อันนี้ก็คือเขาเลี้ยงฟางเรื่องเลี้ยงนี่แหละครับ คือผมว่าละบางตัวก็ให้บางตัวก็บ่ให้ครับก็ถั่วเหลืองนะครับถั่วเหลืองแน่
ค่ะ ค่ะ
กับฟาง
ค่ะ
แล้วเขาก็มีหญ้าสดมาเสริมแน่ครับ
ค่ะแสดงว่าเฮาปลูกหญ้าไว้ติค่ะ
ครับปลูกหญ้าครับ
อยู่แถวนี้ใกล้ๆแม่นบ่
ครับครับอยู่แถวแถวข้างบนนะครับ
จั่งใด
ครับอยู่ข้างบนนี่ครับ
อ๋อ ค่ะ
จะเป็นเนเปียกับแพงกุลาครับ
ส่วนมากที่ให้กิน
คือ เนเปียครับ
เนเปีย
ครับตอนนี้มันแรง
แพงโกล่า อ๋อแล้วก็สิมีพวกฟางแห้ง
ครับผมครับ
ค่ะ แล้วก็สิมีพวกถั่วเหลือง
ครับผมครับ
กากถั่วเหลืองอ๋อ
แมนครับ
หลักๆที่ให้ควายเนาะค่ะเนาะ
ครับแมนครับพี่
ค่ะ
ก็พัฒนา คือให้พี่น้องเกษตรกรเขาเนาะครับก็ตั้งใจเลี้ยง
ค่ะ ค่ะอันพี่ถามเนี่ยค่ะเริ่มต้น จากที่เขาได้เลี้ยงควายมาใหญ่ขนาดเนี่ยที่เป็นฟาร์มใหญ่ๆเนี่ยเขาเริ่มต้นจากหยัง
ครับ ที่แรกบอกครับ
ค่ะ
ที่แรกอ่ะผมซื้อควายเนี่ยผมซื้อฝากพอไว้
ค่ะ
ซื้อฝากพอไว้แล้วผมอ่ะ ก็มีความคิดอยู่ว่าจะเฮ็ดลักษณะนี้
ค่ะ
แล้ววันนี้ผมก็เลยขายควายผมไป3 ตัว
ค่ะ
เพื่อจะมาถมดินตรงนี้แหละครับ
ค่ะ
คือถมดินตรงนี้ ผมขายควายไป แล้วผมก็เลยมาก่อตั้งตัวนี้ขึ้น
อืม
คือ ฝากควายพอไว้ส่วนหนึ่งอ่ะเจ็บเข้ามา
ค่ะ
ก็เริ่มเฮ็ดไม้เรื่อยมันออกลูกปีต่อปีเนาะพี่เนาะก็หลายขึ้นหลายขึ้นนะ
ค่ะ ใช้เวลาหลายปีบ่ค่ะ
ตัวนี้ป่ะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ผมอยู่ประมาณ4 ปี5 ปีครับ4 ปี
อืมค่ะ
ที่ผมมาเฮ็ดโรงเรือนนะครับ
ค่ะ
ครับ
ประมาณ4-5 ปีเราต้องใช้ทุนหลายบ่
ครับอยู่ประมาณนี้ ก็ที่แรกมันก็บ่หลายหรอกพี่
จ้ะ
เพราะว่าเหล็กมันบ่ทันขึ้น
โอ้
ช่วงนี้มันสิแพงแน่ครับ
<laughs> ค่ะ
ช่วงนั้นก็คือเฮ็ดเอาเองแน่แหละครับคือให้
ค่ะ
คนงานเฮ็ดแน่
เฮามีหลักการบริหารจั่งใดที่แบบว่า จะให้ฟาร์มเราได้ขยายได้ใหญ่ขนาดนี้
ครับหนึ่งแม่พันธุ์ล่ะครับ
ค่ะ
แม่พันธุ์ก็ต้องค่อนข้างสิดีแน่จักหน้อยแล้วก็
ค่ะ
คือการดูแลก็ต้องดี
ค่ะ
เขาเลี้ยงเขาเขาเลี้ยงเขาละครับตามสูตรื
อ มค่ะ
ก็บ่ต้องไปคิดอย่างไรครับ ในการเลี้ยงสัตว์
ค่ะ ค่ะ
เขาบ่คิดเป็นธุรกิจมันก็
อ่ะ ค่ะ
ผ่านไปครับพี่
ค่ะ มาแล้วค่ะ
ปีหนึ่ง เขามีแม่บอก40แม่
ค่ะ
ลูกควายอาจจะออกมา40ตัวก็ได้
โอ
ครั้บ
อันนี้คือความคิดของเขา
ครับ
จินตนาการของเขา
ครับ
แต่ว่าเขาประสบความสำเร็จจังที่เขาคิดบ่
ก็ดีครับดีดีดี
อ๋อค่ะแล้วเขา
แต่ว่าต้องคิดอย่างไรครับคิดตัวละ30,000
เอาตัวราคาซอบๆไปก่อน
ครับตัวละ30,000
จ้ะ40 ตัวมันก็
ไอ้แบงมานี่
โอ้ยมาแล้ว
ครับสังทอง
สวัสดีค่ะ ตัวนี้เป็นควายแคะซื้ออย่างค่ะ
สังทองครับ
เจ้าสังทอง สังทองลูกแม่ตัวเนี่ย
ได้8 ปีแล้วครับเนี่ย
8 ปีแล้ว
ครับผม
เอ้าก็เป็นตาหักแต่เคยเอาไปโชว์ใส่บ่คะเนี่ย
ก็โชว์อยู่ครับไปโชว์อยู่ งานหนองบัวครับงานหนองบัว
เตี้ย ช่วงไหนค่ะ
บอระบือหนองบัวสกล
ค่ะ
แล้วก็ พิษณุโลกครับ
ค่ะเป็นยังเขาคือบ่เคยเห็นกันจากเทีย
<laughs> เขาก็ได้แชมป์เหรอครับเนี่ยแชมป์
ตีค่ะแชมป์ยังคะเนี่ย
ครับแชมป์พิษณุโลก
ป้าด เขาเอิ้นว่า ประกวดรุ่นหยังคะเนี่ยเขาเอิ้นหยัง
ควายแคะครับ
ควายแคะอ๋อ
ควายแคะพ่อพันธุ์
ควายแคะพ่อพันธุ์
แมนครับ
ได้อันดับที่เท่าไหร่ก็
อันดับที่หนึ่งครับ
อันดับที่หนึ่งเป็นแชมป์เลยตัวเนี่ย
ครับแชมป์ครับ
ดิโตแต่ปีใดคะเนี่ย
ปีที่แล้วครับปีที่แล้ว
โอ้ยุพิษณุโลกปีที่แล้วนี่โอ
ครับแมนแมนแมน้
เฮาเปิดผสมบ่คะนี่มีคนมาผสมน้ำบ่
มีครับมีคนมาฝากที่แรกเห็นโครงการเหรอครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้เกษตรกรคือแม่พันธุ์มันใหญ่หมดนะครับ
โอ้
คือผมไม่ได้รีน้ำเสือกเขา
เพิ่นเอาควายธรรมดาเนี่ยติมาใส่
ครับก็เป็นควายแกนควายอย่างหนึ่งครับบางตัวก็ผสมได้
โอ
บาง้ตัวก็ผสมไม่ได้
ค่ะ เพราะว่ามันเกิดจากความสูงบ่
ครับความสูงมันเกินนะครับแล้ววันนี้
อ๋อ
คือความสามารถของ ตัวผู้มัน
ค่ะ
เวลากระโดดนะ
เขาผสมธรรมชาติเป็นบ่
ครับธรรมชาติเลยครับ
อ๋อ
กับมีลูกสาวเขาครับลูกสาวเขา
มีลูกสาวด้วย
ครับตัวนี้กับลูกสาวครับเป็นนางพญาควายครับ
<laughs> อ๋อ
นั่นครับ
ที่เห็นเป็นแดนๆนี่แม่นบ่
ครับผมแมนครับนี่แม่เขา
โอ้
ตัวนี้แล้วรถขุดหลุมมาผสมเลยครับร้องเบิงกับแม่ใหญ่ๆเบิง
ติค่ะ
ครับว่าเขาที่ออกบีบมา
ขุดหลุมผสมเดี๋ยวขุดหลุมผสมให้แม่ควายอยู่ไหนพ่อควายอยู่ไหน
แมนครับ แม่ควายอยู่ข้างล่างครับ
แม่ควายอยู่ข้างล่าง
แม่คอยอยู่ต่ำๆ
ครับแมน
พ่อควายอยู่ข้างบน
แมนครับ
อ๋ออันนี้เป็นเทคนิค
เพราะว่าเราเป็นควายผู้น้อย
เราเป็นควายผู้น้อยเนาะ
ครับแมน
<laughs> จ้ะ มาที่นี่พอเราผสมแล้วปรากฏว่า ได้บ่ค่ะได้ลูกบ่
ครับได้ลูกครับนั่นครับ
ก็เลยมาเกิดเป็น
ลูกสาวเขาครับ
ชื่อหยังค่ะ
น้องนางพญาครับ
น้องนางพญาเพราะว่าแม่เป็นพญาควาย
ครับผม ครับผมแมน
จ้ะโอ้พี่น้องจ้ะ พี่แรกมาสิท่วงอยู่ ว่าสิท่วงอยู่ว่าแม่ควายตัวนี้คือพญาควายแท้
ครับแมน
จุดเด่นแล้ว จุดเด่นคือหม่องนี้ค่ะเห็นมาแบบ
ครับ
สะดุดตาเลยเนี่ยค่ะอยู่หน้าผากแล้วนี่เนาะ
ตาแก้วครับตาแก้วนา
ตัวเปียเขาจะเห็นพญาควายตัวผู้
แม่นค่ะเป็นตัวผู้อันนี้เป็นตัวเมียแล้วหางสวยสวยพระวัดมึงดูคนน่ะ
ครับ
หางสีขาวแต่ว่าโคนหางมันสีดำ แต่ว่าผู้หางมันจะเป็นสีขาวขาวสวยคือจังในหนังจีนไหมโปเยโปเลเยนั่นไหม <laughs> จ้ะสวยอันนี้ปากคาบแก้วปะคะ
ครับปากครับครับแก้วครับ
โอ้ปากคาบแก้ว โอ้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นขาวๆดังๆเป็นขาวๆดังๆ
ครับ ตอนนี้เล็บขาว เล็บขาวหางขาว
เป็นเล็บขาวหางขาว
หน้าแดงครับตามโบราณเพิ่น
หน้าแดง
ว่านั่นแหละครับ
จ้ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเบิ่งลูกควายที่เป็น
ครับครับ
ลูกควายของนางพญานี่แม่พระวัดเห็นบ่ นี่ค่ะตัวนี้ล่ะ ที่เกิดจากการผสมพันธุ์ของแม่ควายนางพญากับควายแคะ
ควายเจ้าสังทอง
ค่ะ เจ้าสังทองก็เลยได้มาเป็นลูกนี่แหละชื่อว่านางพญานี่แหละนี่ หางสีขาวจ้ะ หางสีขาวหน้าแดง อ๋อคือเจ้าเนื้อดีแท้ ตัวนี้เราก็สิแคะคือพอเราอยู่เด้เนาะ
ครับได้2 ปีแล้วนะครับ
เป็นกึ่งกึ่งบ่ค่ะกึ่งแคะกึ่งบ่แคะบ่
ครับ ได้2 ปีผมเห็นว่าไงเทียม
<laughs> ได้2 ปี6 เดือนค่ะ
แม่เขาก็ซ้ำนี่เนาะ
ค่ะ
ครับก็ถือว่าพันธุกรรมกดลงดีครับ
อ๋อ
คือกดให้น้อยนะครับ
ค่ะ
คือเป็นการร้องเบิง
อืม
ว่าเป็นอย่างที่หันทับไว้ ไงเวท120
ค่ะ
เขาจะไปน้ำแม่เกินไปบอประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
สรุปก็ได้ซ้ำนี่แหละครับ2 ปีเพราะว่าน้องสาวเขาเกิดเลย
<laughs> ค่ะ จ้ะ พี่น้องจ๋าอยู่ในนี่บ่ได้มีควายเฉพาะมองหันกับมองนี่อยู่ข้างล่างก็มีเล่นน้ำอยู่ก็มีไปเบิ่งกันบ่จ้ะคุณพวัดไปเบิ่งดู ตัวนั่นเดี๋ยวไปเด่นเด่นเบิ่งดูพุ่นน่ะเขายาวยาวเป็นควายเผือกเป็นควายตัวเมียบ่ค่ะ
ครับผมครับ
นี่เด้พวัดเห็นบ่
เห็นอยู่
เป็นแบบว่าเลี้ยวเข้าไปเนี่ยงามเอ้าอันนั้นเห็นแต่ดังเป็นอย่างในพี่วีอยู่น่ะเป็นควายติค่ะ
ตอนนั้นเป็นแม่ของเจ้าสั่งครับ
โอ้แม่ของเจ้าสั่งเป็นควายแคะติค่ะ
ครับเป็นควายแขกครับ
โอ้เป็นควายแคะ
ครับเป็นตัวน้อย
แม่ควายตัวเผือกนี่อายุเท่าไหร่หรอคะ
ตัวนี้น่าจะลูกที่สี่ที่หาครับแต่ว่าทั้งเขายาวครับ
อ๋อ เขากลางดีเนาะ
ครับผมแม่ครับ
แล้วพอแล้วควายตัวพุ่นเนี่ยค่ะพุ่นน่ะ
พูดบอกครับ
กลางน้ำนะค่ะ
ครับเป็นควายเก่าอยู่นี่หรอครับ
เป็นแม่ควายติค่ะ
ครับผมเป็นแม่ควาย
เราได้ลูกหลายตัวไปค่ะนี่
6 โตครับ
โอ้ได้ลูก6 ตัวแล้ว โอ้ผู้ใดได้มัน
ลูกโตที่ สุดท้ายเขาเนี่ยก็ไปประกวดอยู่บึงสามพันครับ
ค่ะได้ที่3
ได้ที่ 3ครับเขาก็ไม่ใช่ครับเขาอยู่เกรด140
อืม ควายอยู่นี่เขาสิย่างเข้าคอกเองเลยบ่ค่ะ
ครับแมนครับ
สังเกตจากการย่างขึ้นมาคือแต่ละตัวเขาอยู่หม้องใดสิเข้าไปหม้องหันเลยแม่เพราะว่า
คอกไฟคอกมันครับ
บ่ได้บอกยากจ้าเนี่ย โอ้อันนี้คือความสุขอีหลีเด้อเพราะว่า
ครับแมน
ได้มาฟาร์มของเอกอินเตอร์ฟาร์มรู้สึกว่ามันมีความสุขความสุขอย่างว่าติได้มาเห็นควายเราเห็นควายอยู่ในหนองน้ำแล้วเราสิแบ่งล็อกจัดสรรปันส่วนดีๆ
ครับ
ล็อกสนามหญ้า ล็อกหมองอันเอาขี้ควายหมองหันก็สิเป็นขี้ควาย
ครับขี่ควายจะอยู่นี่
แล้วเราสิมีการขายขี้ควายพร้อมบ่คะเนี่ย
มีครับมี
นี่พี่น้องอยากสั่งขี้ควายก็มาเด้อกระสอบเท่าไหร่ค่ะ
พี่น้องกลับมาสั่งมาอย่างครับ สามกระสอบร้อยครับผม
3 สอบร้อยกรอกเองหรือว่ากรอกให้
ครับ กรอกให้ครับ
กรอกให้พร้อม
ครับผม
โอ
มีค้นกรอก
ยเป็นตาเอาไปใส่อันพืชพันธุ์ธัญญาหารดีแท้
ครับ
โอ้อันนี้เขางามเนาะแม่แล้วเนี่ยค่ะ จ้า จ้าพี่น้องจ้า พี่แลมมี่กับพาพี่พาน้องมาเบิงฟาร์มของเอกอินเตอร์ฟาร์มเบิงถึงพ่อพันธุ์ถึงแม่พันธุ์แล้วก็เบิงถึงควายแคะเป็นยังไงนะจ้ามักหักน้ำบ่พี่แลมมี่เห็นแล้วรู้สึกมีความใฝ่ฝันอยากเลี้ยงควายเอาพี่น้อง <laughs> จ้าเบิงแล้วก็อย่าลืมมาเยี่ยมมาชมมาถามไถ่ เราน้ำแน่ว่าเลี้ยงจังใดคือได้ขยายปานนี้จ้า
ครับยินดีครับ
มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆค่ะที่ให้โอกาส ESan review ช่องน้อยๆได้
ครับ
มารับชมน้ำจ้ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับครับครับสวัสดีครับ